ผม Doctormo นะครับ วันนี้จะมา test เครื่อง L สิบห้า B นะครับ twin cam เกียร์ธรรมดา ไม่ดูสิครับ แล้วจุดเด่นของมันคืออะไรรู้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ย ไม่มีหกด้วยอ่ะ เออโหแล้วถ้าเกิดเราวิ่งเกียร์หกแล้วมันจะแรงไหมเนี่ย มันจะโค้ดไหม เดี๋ยวเราไปลองกันครับ แน่เห็นไหมมี อาร์ เอส ครับ อันนี้มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของแท้แหละ อันนี้นะ เดี๋ยวเราไป test กันเลย ยังรู้สึกนะนะแบบถึงความที่มันเป็น twin cam นะ ก็ไม่ได้ Honda ก็ไม่ได้ทำให้เสียชื่อนะครับ เนี่ยโอ้ดูดิ โอ้ขับแล้วหลงรักเลยเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ นะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำนะ แล้วก็ชิดพอสมควรนะ การตอบสนองที่ดีเยี่ยมครับ โอ้โห นี่ต้องซื้อมาทำคันหนึ่งนะเนี่ย ติดใจเลย เพราะว่าเราปกติเราขับแต่ จี อี ใช่ไหมเนี่ยคุณดูดิ โอ้โห โอ้โห ใช้ได้เลยอ่ะ นะกำลังดีมากนะครับ แล้วก็เนี่ยผมเกียร์สามพุ่งนะ ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนขับน้องๆ บี สิบหก เกียร์นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วเท่านะ แต่ผมก็มองรู้สึกว่า เฮ้ยแม่งใช้ได้ว่ะ โอ้โหแม่งใช้ได้ ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเรากดเข้าไปนะ โอ้ยดึงเลยอ่ะ โอ้ย เจ๋ง เยี่ยมเลยนะฮะสำหรับคนที่มี Honda จี เค อยู่นะ แล้วจะคิดจะขายแล้วก็แบบรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าตัว จี เค เนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรให้พวกผมได้เล่นเลยนะ นะครับ หรืออาจจะกระแส จี อี ส้มอาจจะแรง แต่ผมกำลังบอกว่าถ้าเกิดเราได้ จี เค มาแล้วเอาเครื่องตัวนี้ใส่เข้าไปนะ โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูลองลองดูเกียร์สี่ครับผม เนี่ยครับ เจ็ด เจ็ดพันแล้วนะ โอ้ย โอ้โห แม่งวิ่งว่ะ โอ้โห โอ้โห แม่งเจ๋ง อืม โอ้จะติดยูเทิร์นแล้วนะครับ เนี่ยอัตราเร่งดูครับขนาดเกียร์สี่นะ โอ้โห นะโอ้ย ใช้ได้เลยครับ มันยังมีความรู้สึกเหมือน บี สิบหก เอ อยู่บ้างพอสมควรนะครับ ถึงอาจจะฟังเสียงเทคไม่ชัดนะ แต่ลักษณะการขับขี่ของมันการตอบสนองของมันเนี่ยดีเยี่ยม และมีอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคันนี้ก็คือว่ามันมีระบบ ซี ที บี เอ นะ ซี ที บี เอ อยู่นี่สำหรับบนทางด่วน แล้วคุณเกิดหลับในอย่างเงี้ย พอคุณไปใกล้ปุ๊บเนี่ยมันจะตัด คันเร่งนะ เนี่ย ซี ที บี เอ สำหรับเรื่องตัวนี้นะ การตอบสนองดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็การวิ่งที่ความเร็วต่ำที่เกียร์สองนะ ก็วิ่งดีด้วย เกียร์หกเนี่ยเป็น overdrive เมื่อกี้ทางเนี่ยรถมันติดเยอะ เราไม่ได้ test ให้คุณดู คุณต้องซื้อทั้งคันมานะครับ แล้วก็ใส่สายไฟครบ แล้วก็อย่าลืมว่าเบาะที่นั่งของเขาเนี่ยของนอกเนี่ยมันนั่งสบายจริง หลายคนนะบอกว่าให้รุ่นนี้พี่มันมีดีสี่ร้อยหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อเองก็ซื้อร้านยงนะ บางนา วันนี้ลากันเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะสวัสดีครับ